สวัสดียามแลง วันนี้มาจัดเตรียมสถานที่ครับ หลังจากที่เราเปิดศูนย์ชีวภาพชุมชนไปแล้ว ที่นี่คือศูนย์ชีวภาพชุมชนต้นแบบอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงจุดนี้เรามีการจัดงานเปิดศูนย์ชีวภาพชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยที่จัดงานเกิดขึ้นมา แล้วก็สถานที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และก็เป็นส่วนหนึ่งของสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ติดกับถนนสถิตนิมานการ เส้นวารินพิบูล หรือว่าเส้นออกไปช่องเม็กนะครับ พื้นที่นี้พรุ่งนี้จะมีคณะหมอดินอาสาจากจังหวัดศรีสะเกษเข้ามาศึกษาดูงาน เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของไมคอร์ไรซา ในเรื่องของเห็ดไมคอร์ไรซาครับ ทุกขบวนการเราก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เราเตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับคณะหมอดินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงาม เดี๋ยวกลับกล้องก่อน กลับกล้องก่อน แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ กลับกล้องก่อนนะครับ ครับผม นี่คือป้ายสัญลักษณ์ของศูนย์ชีวภาพชุมชน CBC อุบล ร้อยนครโสธรศรีราชธานี มุกดาเจริญ คือ 7 จังหวัดในพื้นที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 นะครับ นี่คือสถานที่ที่เราจัดเตรียมไว้ต้อนรับ เป็นฐานเรียนรู้ฐานหนึ่งนะครับ ไปต้อนรับคณะของหมอดินอาสาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สถานที่แห่งนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดต้อนรับคณะที่จะเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ อันนี้เป็นป้าย อันนี้เห็ดป่าชนิดต่างๆ นี่เห็ดระโงกกับไม้วงยาง แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ทำเห็ดป่านอกฤดูนะครับ แล้วก็มีเห็ดเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในช่วงเดือนมีนาคม และก็เมษายนที่ผ่านมานะ ก่อนที่เราจะเปิดศูนย์ชีวภาพชุมชนนะครับ และก็ อุ้ย นี่อะไร เห็ดอะไรเอ่ย นี่คือสภาพพื้นที่ ช่วงที่ผ่านมาเห็ดเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ เห็ดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือสถานที่นะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมก่อน อันนี้คือเป็นสถานที่ที่เรา สวยงามมากๆ เลย นี่เลยครับ ติดกับถนนนะครับ ติดกับถนนเนี่ย ทางเข้าตรงนี้ก็มี มีนิทรรศการในด้านต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่จะต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ